สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทยที่อยู่ประเทศไทยและคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะคะ สวัสดีพร้อมกันค่ะ และสวัสดีทุกท่านที่อยู่ต่างประเทศต่างศาสนานะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอนี้นะคะ ขอขอบคุณและก็ขอสวัสดีพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้เข้าสู่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ดังนั้นวันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตามาทำนายโชคชะตาราศีสำหรับท่านที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ ท่านที่เกิดในราศีสิงห์ในที่นี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ สิบห้า กันยานะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดคศอะไรพศอะไรก็ตามขอให้ท่านเกิดอยู่ในช่วงที่แม่หมอบอกไว้นี้นะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอจะตรวจเช็คดวงชะตาโดย อิงจากไพ่ยิปซีนี้นะคะ แม่หมอจะตรวจเช็คจากไพ่ยิปซี เพราะไพ่ยิปซีนี้มีความขลังความฉมังแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟาก ไม่ได้อิงลัคนาอันใดนะคะ ท่านไม่ต้องไปตึงเครียดว่าท่านจำเวลาตกฟากไม่ได้ เพราะว่าถึงท่านจำได้แม่หมอก็ไม่เอามาตรวจเช็คดวงชะตานะคะ แม่หมอจะเอาเฉพาะวันที่ท่านเกิดเท่านั้นนะคะ คือเกิดวันที่ สิบหก สิงหาไปจนถึงวันที่ สิบห้า กันยานี้นะคะ โอเค เมื่อเข้าใจกันดีแล้ว เรามาดูสถานการณ์ดวงชะตาของท่านในเดือนกรกฎาคมดวงชะตาของท่านในเดือนนี้ เดือนกรกฎานี้รู้สึกว่าดวงของท่านนี้มันอ่อนตัวไปนิดหนึ่ง มันจะมีเรื่องราวที่ทำให้ท่านนี้หงุดหงิดอึดอัดคิดมาก เป็นปัญหาหนักในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เป็นปัญหาหนักในเรื่อง อ่า ใดเรื่องหนึ่งโดยหาทางออกได้ยากนะคะ คิดอะไรก็ยังคิดไม่ออก เป็นปัญหาเลือกไม่ถูกว่าจะเอาอย่างไงในการดำเนินวิถีชีวิตดี บางทีท่านคิดอยากได้นั่นอยากได้นี่ พอเอาเข้าจริงๆมันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ คิดอยากทำนั่นคิดอยากทำนี่ก็ไม่ได้ลงมือ หรือลงมือทำแล้วมันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ เลยเป็นปัญหาตึงเครียดจะเอาไงดี ประมาณนี้นะคะ ที่เรามาเจาะดูทีละเรื่องนะคะ เรามาดูเรื่องการงานก่อน ทีนี้ถึงแม้อันที่แม่หมอบอกว่าหงุดหงิดคือมันเป็นภาพรวมในช่วงเดือนใดเดือนหนึ่งนะคะ ที่มาดูด้านการงานถามว่าเดือนกรกฎานี้เป็นอย่างไร การงานในเดือนนี้จริงๆแล้วหากท่านที่เคยทำยังทำงานอยู่จะเป็นทำงานในบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดก็ตามนะคะยังทำอยู่ดังนั้นสถานะแห่งการงานของท่านยังดียังมั่นคงอยู่นะคะ การงานดีมั่นคง เพียงแต่ว่าท่านอย่าเพิ่งได้ไปมีไอเดียในการที่จะ พัฒนาให้ธุรกิจการงานของท่านนี้ให้มันถึงเป้าหมายให้ถึงก้าวหน้าให้มันถึงจุดหมายที่ท่านวางเป้าเอาไว้นะคะเพราะว่า ทำอย่างไรก็ทำไปก่อนอย่าเพิ่งได้ไปวางโครงการมีโครงการอะไรก็ไม่ต้องยังไม่ต้องไปลงมือก็คือมีหน้าที่ทำอะไรก็ทำทำไปก่อนนะคะหรือท่านที่เป็นเจ้าหน้าที่มีเงินเดือน อะไรมีเงินเดือนเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ได้เงินเดือนเท่านั้นเท่านั้นยังไม่ต้องไปคิดที่จะ ขวนขวายเอ่อเอ่อเพื่อที่จะให้ได้เงินเดือนมากขึ้นขอ เจ้านายอะไรอย่างนี้นะคะการใดที่ท่านคิดที่จะพัฒนาให้มันได้ เงินเดือนมากขึ้นได้หน้าที่ตำแหน่งที่ดีขึ้นมันยังนิ่งๆอยู่นะคะแต่ว่ามันก็ไม่มีปัญหาในการงานการงานมันก็ยังดียังมั่นคงอยู่นะคะ หรือท่านที่ตกงานถามว่าเดือนนี้ จะมีงานทำไหม ช่วงเดือนนี้หากท่านตกงานท่านอยากจะทำงานก็ยังมีงานทำอยู่นะคะ ก็ถือว่าอยากจะทำงานอะไรก็ยังได้ทำงานไปสมัครงานอะไรท่านก็ยังจะมีงานทำอยู่นะคะ ทีนี้โอเคการงานมันโอเคมันดีหรือท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เหมือนกันหากท่านทำอาชีพอะไรอยู่ณเวลานี้ก็ขอให้ทำอาชีพเดิมๆเดิมๆไปก่อนนะคะท่านยังไม่ต้องไปคิดที่จะขยับขยายสาขาหรือว่า นำเอาธุรกิจอย่างอื่นเข้ามาผสมผสานกันก็คือทำธุรกิจอันใดอยู่ก็ทำอันนั้นไปก่อนนะคะ มันก็จะดีเองทีนี้เรามาดูด้านการเงินนะคะ ด้านการเงินนี่แหละจุดที่แม่หมอบอกว่า มันเป็นจุดเปลี่ยนแห่งความคิดจากที่ไม่เป็นทุกข์มันกลับกลายเป็นทุกข์ การเงินนี้ในช่วงเดือนกรกฎานี้ รู้สึกว่ามันทำให้ตัวท่านนี้เซ็งเอามากๆเลยมันเป็นหนทางออก ยากมากเลยมันเป็นปัญหาหนักหน่วงที่สุดเลย ถึงแม้ว่าบางท่านเนี่ยคิดการ อยากจะทำงานอยากจะทำนั่นทำนี่ วางแผนการจะเอากำไรกำไรอย่างนั้นอย่างนี้แต่พอท่านมาดูสถานการณ์แห่งการที่จะสร้างเงินแล้วเนี่ย ดูแล้วเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยให้ท่านที่จะสร้างเงินสร้างทองเลยหรือแม้กระทั่งบางท่าน ยอมซะเอาเงินมาสร้างเงินในรูปแบบใดแบบหนึ่ง เพื่อที่จะให้มันได้เกิดเป็นกำไรกำไร พอทำเข้าจริงๆแล้ว มันไม่เป็นดั่งที่ท่านตั้งใจคิดเอาไว้ แทนที่ว่ามันจะได้กำไรกำไร มันก็กำไรหาย กำไรหดอะไรประมาณนี้นะคะ ทุนหายกำไรหดอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นในช่วงระหว่างเดือนนี้ ท่านยังเซ็งๆในการเงินอยู่ ดังนั้นแม่หมอก็ขอแนะนำท่านว่าช่วงระหว่างเดือนกรกฎาคมนี้ ขอให้ท่านนี้พยายามประหยัดประหยัดประหยัดมัธยัสถ์เอาไว้นะคะ อย่าได้ฟุ่มเฟือยอย่าได้สุรุ่ยสุร่ายในด้านการเงินการทอง เพราะว่า ช่องทางในการที่จะสร้างเงินให้เสริมเข้ามา เสริมเข้ามาจากช่องนั้นช่องนี้มันยังเงียบๆอยู่นะคะ บางท่านที่มีงานดีก็จริง มันก็ได้แค่การเงินในการงานเท่านั้น มันยังไม่มีรายได้พิเศษอะไรอย่างอื่นเข้ามานะคะ มันยังไม่มีโชคลาภแห่งการเงินเข้ามา ดังนั้น บางท่านที่ อยากจะถามว่าจะมีโชคมีลาภในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลอะไรอย่างนี้ จะมีโชคหรือไม่คำตอบก็คือ ช่วงเดือนนี้ขอให้ท่านงดไปก่อนนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งท่านคิดการใดหรือว่าฝัน มันก็ยังไม่เป็นจริงยังไม่แม่นนะคะ ถ้าท่านจะลงมือ เสี่ยงดวง มันก็ทุนหายกำไรหดประมาณนี้นะคะ มันยังไม่มีโชคเลยในช่วงระหว่างเดือนกรกฎานี้ ดังนั้นขอให้ท่านนี้ประหยัดประหยัดมัธยัสถ์เอาไว้นะคะ จะได้ไม่เสียใจไปมากกว่านี้แล้ว ดังนั้นช่วงระหว่างเดือนนี้ก็อยู่นิ่งๆไปก่อน สิ่งหนึ่งที่ดีแม่หมอแนะนำก็คือช่วงเดือนนี้ขอให้ท่านนี้นั่งสวดมนต์บำเพ็ญเพียรภาวนา นั่งสมาธิทำบุญทำทาน การนั่งสมาธิการสวดมนต์แผ่บุญส่วนบุญส่วนกุศลนี้ มันจะหนุนนำให้ตัวท่านนี้ได้สงบสุขในด้านจิตใจและร่างกาย และการสงบสุขนี้บางครั้งมันก็จะทำให้ท่านมีสติคิดได้และจะไม่เป็นทุกข์มากนะคะ ก็ การงานการเงินก็พูดไปแล้วต่อไปเรามาดูเรื่องแห่งความรักนะคะ มาดูด้านแห่งความรักแล้วท่านที่เกิดราศีสิงห์ท่านโชคดีค่ะ ถึงแม้ว่าการเงินนี้มันไม่ได้ทำให้ท่านเป็นสุขใจ แต่ท่านก็ยังดวงดีโชคดีในด้านแห่งความรักนะคะ ทีนี้แม่หมอจะมาแยกความรักเป็นสองแบบนะคะ หนึ่ง ความรักสำหรับคนโสด สอง ความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เรามาพูดถึงความรักคนโสดก่อนนะคะ ท่าน โสดอยู่ในช่วงระหว่างเดือน ที่ผ่านมาที่ผ่านมาหากแม้นว่าท่านยังซิงเกิลท่านยังโสดอยู่พอมาสู่เดือนกรกฎานี้ท่านรู้สึกว่ามีเสน่หามากเลยมีเสน่หาแพรวพราวไปทั้งตัวเลยมีเมตตามหานิยมมีสรีระสวยสดงดงามเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวล โอ้โห มีเสน่หามากมีความสวยสดงดงามมากๆเลยดังนั้นช่วงระหว่างเดือนกรกฎาคมนี้ตัวท่านนี้ท่านผู้ชายก็เนื้อหอมท่านผู้หญิงก็ มีเสน่หา ดึงดูดใจเพศตรงข้ามได้ดีมากเลยดังนั้นในช่วงระหว่างเดือนกรกฎานี้จะมีคนมากมายมาขายขนมจีบให้กับท่านเลยนะคะเป็นช่วงที่ท่านได้เป็นปลื้มเป็นสุขใจในด้านแห่งความรักนะคะจะมีกามเทพแผงสอนเข้ามาสู่ตัวท่านเลยนะคะในช่วงเดือนนี้ มีตัวเลือกมากมายเลยนะคะมีกขคงเยอะแยะไปหมดเลย และความรักที่เข้ามาสู่ท่านในช่วงเดือนนี้นะคะ เป็นความรักที่ดีที่สดชื่น หากใครมารักก็คือมารักด้วยความจริงจังและจริงใจนะคะไม่ได้เป็นความรักที่หลอกลวงไม่มีมือที่ สามที่สี่ที่ห้าหรอกก็คือมีมือไหนก็เป็นมือนั้นแหละนะคะ หรือท่านที่เป็นโสดที่มีคู่รักอยู่ ความรักของท่านในช่วงเดือนกรกฎานี้ก็ดียังสวีทหวานกันอยู่ยังเข้าใจกันยังมีความสุขซึ่งกันและกันยังเข้าอกเข้าใจกันยัง เป็นปลื้มซึ่งกันและกันดีนะคะยังหวานต่อกันอยู่นะคะ โอเคด้านความรักก็ดี ช่วงที่ผ่านมาหากใครอยู่คานทองพอมาสู่ช่วงเดือนกรกฎานี้ท่านลงมาลงมา ลงมาจากคานได้เลยลงมาแล้วก็ท่านก็จะได้ มีความสุขแห่งความรักนะคะ ก็จะไม่ได้ต้องขึ้นคานอีกแล้ว ต่อไปเรามาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่นี้ก็หมายถึงคนที่แต่งงานหรือไม่ได้แต่งงานคนที่จดทะเบียนหรือว่าไม่ได้จดทะเบียนก็ตามนี่คือความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ทีนี้เรามาดูความรักคนมีคู่ท่านก็โชคดีนะคะท่านที่เกิดราศีสิงห์ ท่านไม่ดีเฉพาะเรื่องการเงินเท่านั้น แต่ท่านดี ด้านความรักนะคะ คนโสดความรักก็ดีคนมีคู่ความรักก็ดีทั้งสามีและภรรยาอยู่ด้วยกันความอบด้วยความรักความอบอุ่นเข้าอกเข้าใจซึ่งกันมีความสวีทหวานกันมีความ ให้เกียรติซึ่งกันเห็นคุณค่าซึ่งกันและกันอยู่ดีมีสุขเอออห่อหมกไปด้วยกันพูดอะไรก็เอออห่อหมกพูดไปด้วยกันเพราะว่าเมียคนอะไรสร้างฐานะไปด้วยกันได้ดีมากๆก็มีไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันนะคะอยู่เย็นเป็นสุขดีนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไร ต่อไปเรามาดูเรื่องเคราะห์นะคะ เรื่องเคราะห์ในช่วงท่านก็โชคดีอีกอย่างในช่วงเดือนกรกฎานี้ เคราะห์ก็ไม่มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะไม่มีพยานอันตรายเข้ามาก้ำกายท่านได้เลยนะคะก็สบายใจได้ไม่ต้องกังวลแต่ก็อย่าได้ประมาทนะคะถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเคราะห์แต่ว่าก็อย่าได้ประมาทนะคะเพราะว่า ความประมาทนั้นมันสามารถทำให้เรานี่พลาดพลั้งไปได้นะคะ ทีนี้เรามาดู ดวงของเรา ว่ามีปัญหาหรือไม่ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ คือดูในดวงชะตาของท่านแล้ว อะไรอะไรก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่ ท่านมีปัญหาแค่เรื่องเดียวเท่านั้นที่เป็นทางตัน คือ ปัญหาเรื่องเงิน ท่านทุกข์มากคิดมากในเรื่องเงินเงินทองทองหันไปทางไหนก็มืดมนไปหมดหันไปซ้ายก็มืดหันไปขวาก็มืด ไม่รู้จะเดินหน้าหรือจะถอยหลังดีมันมืดมันตื้อไปหมดเลย ช่องทางไหนก็ตันไปหมดจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ยังไม่มีโชคอีกนะคะแม่หมอขอแนะนำอย่าเสี่ยงโชคนะคะในช่วงเดือน กรกฎานี้เพราะว่าเสี่ยงก็ไม่ไม่ได้กำไรหรอกนะคะบางคนถ้าเกิดดวงดีนิดหนึ่งก็อาจจะได้เสมอ เสมอทุนอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคสำหรับการตรวจเช็คดูดวงชะตานี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ การดูดวงนี้แม่หมอจะดูเป็นภาพรวมนะคะจะไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ความแม่นยำความว่าดีมากดีน้อยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนบางคนที่บอกว่าทุกข์มากมันก็ไม่ได้ทุกข์มากไปซะหมดทุกคนนะคะ หรือว่าบางคนเป็นสุขมากมันก็ไม่ได้เป็นสุขไปหมดทุกคนเพราะว่า แต่ละคนวันที่เดือนพศเกิดมันไม่ตรงกันนะคะและบุญบารมีของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะคะสร้างบุญสร้างกุศลมีบุญบารมีมากก็อาจจะทุกข์น้อยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงเดือนนี้คราใดที่เรามีความทุกข์ อิง สวดมนต์มาเพ็ญเพียรภาวนานั่งสมาธิแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนั่นแหละ มันจะเกิดความสุขจะมีสติคิดได้นะคะแล้วก็จะพ้นจากทุกข์ได้นะคะ โอเค หากใครมีปัญหาเรื่องอะไรนะคะ ให้มาตรวจเช็คดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะเพราะว่าการที่เรามาดูดวงชะตาด้วยตัวของเราเองนี้ มันจะเกิดความแม่นยำฉับหมังยิ่งนักเพราะว่าแม่หมอจะเอาวันเดือนปีเกิดของท่านนี้เข้ามาตรวจเช็คดวงชะตานี้จะเป็นดวงของท่านโดยแท้จริงนะคะ แม่หมอจะให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ โทรมาก่อนนะคะ โทรมาแล้วก็นัดกันมาดู หรือหากท่านไม่สะดวกมาดูที่บ้านแม่หมอเพราะบ้านอยู่ห่างไกลกันอยู่คนละภาคอยู่คนละจังหวัดอยู่คนละประเทศ เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ แม่หมอก็จะวันเดือนปีเกิดท่านมาผสมผสานกับไพ่ยิปซีนี้ ท่านก็สามารถเลือกไพ่ได้ด้วยมือของท่านเอง ก็จะเป็นความแม่นยำในดวงของท่านเช่นเดียวกันนะคะ หรือหากแม้นว่า ท่านไม่สะดวกมาดูที่บ้านไม่สะดวกดูทางออนไลน์ก็ไม่เป็นไรนะคะ อขอให้ท่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอและมาเป็น เอฟ ซี ของแม่หมอประจำแล้วท่านก็จะสามารถที่จะได้ล่วงรู้ในดวงของท่านในอนาคตได้และท่านก็จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะคะ ทีนี้ หากท่านมีปัญหามากๆในเรื่องใด ท่านท่านไม่อยากจะดูทางออนไลน์ไม่อยากจะ มาดูกับแม่หมอก็ไม่เป็นไร ขอให้ท่านนี้ เขียน คอมเมนต์มาบอกวันที่เดือนพศเกิด แล้วตั้งคำถามมาหนึ่งคำถามว่าท่านอยากจะรู้เรื่องอะไรแล้วถามมา แม่หมอยินดีที่จะตอบคำถามให้กับท่านทำนายให้ท่านฟรีนะคะ ขอให้เขียนมานะคะ และก็ขอเชิญมาเป็น เอฟ ซี ของแม่หมอด้วยนะคะ แม่หมอก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปของแม่หมอนี้นะคะ และ ก่อนจากกันก็ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอด้วยนะคะ หากท่านที่เข้ามารับชมใหม่ๆ ก็มาเป็น เอฟ ซี แม่หมอด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชม และก็ขอขอบคุณ เพื่อนที่เป็นคนต่างชาติต่างศาสนา หรือท่านที่เป็นคนต่างประเทศที่เข้ามารับชมใหม่ๆ ก็ขอขอบคุณมากๆ และมาเชิญเป็น เอฟ ซี ด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ Thank you so much. Thank you so much.